สวัสดีครับพี่น้องปอมปายแซ่แนวที่ทุกคน วันนี้มาเบิ่งต้นทุเรียนครับพี่น้อง นี่ผมจะเอาให้เบิ่งครับพี่น้องเด้อ นี่ต้นทุเรียนผมเป็น แต่ปีว่าสามปีแล้วครับนี่นะครับต้นใหญ่ครับพี่น้อง กำลังจะไปปลูกอยู่บ้านครับพี่น้องไม่เกิดให้พ่อครับ นี่ ต้นทุเรียนงามงามอยู่ครับพี่น้อง ครับต้นทุเรียน สามปีแล้วครับ สามเดือน ต้นใหญ่อยู่ครับ กำลังใหญ่ครับพี่น้อง เรียน มีผักต้นทุเรียนทุกอย่างครับ กล้วยก็มีครับพี่น้อง มีเม็ดครับปลูกไว้ครับพี่น้อง ผักผักผักมีแต่หญ้ามาหญ้าหญ้าหญ้า นี่วิวร้านลาบครับพี่น้องตั้งร้านครับ มีสีฟ้าครับก้อนเมฆครับพี่น้องสวยครับ กำลังคืมมือแรกของกระโตครับพี่น้อง นี่ครับอยู่หน้าร้านหางร้านครับพี่น้อง เป็นต้นทุเรียนครับ นี่ ทุเรียนเป็นที่ได้พี่น้อง กำลังไง เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยครับขอขอบคุณครับแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย